ปกติทำงานบริษัทเอกชนอยู่นะคะ ซึ่งการทำงานเอกชนเนี่ยพอดีในระหว่างที่ทำงานเราก็มีความรู้สึกว่าเราก็มีความคิดว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องเกษียณก็คือในวัยที่หกสิบก็จะต้องมีเกษียณแล้วประกอบกับช่วงก่อนที่จะเกษียณประมาณสี่ปีปรากฏว่าพี่สาวพี่สาวแท้ๆเป็นไมเกรนชนิดที่ เข้าโรงพยาบาล ต้องบอกว่าเดือนหนึ่งน่าจะไม่ต่ำกว่าสามครั้งนะคะซึ่ง สุดท้ายเราก็มานั่งคิดว่า เราจะทำอะไรเราจะช่วยเขาอย่างไงเพื่อไม่ต้องไปกินยาหมอซึ่งเขากินมาเนี่ยประมาณสามปีนะคะแล้วอาการมันไม่ได้ดีขึ้นมันมีแต่รุนแรงขึ้นนะคะ ด้วยพี่เนี่ยเป็นคนที่ชอบศึกษาเกี่ยวกับพวกเห็ดเห็ดทุกประเภทนะคะจนเราก็ไปเจอในเรื่องของเห็ดถั่งเช่าสีทองซึ่งในในเมืองไทยซึ่งช่วงนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นสมุนไพรตัวหนึ่งที่คนกำลังนิยมมากนะคะพี่ก็เลยไปศึกษาแล้วก็ไปอบรมหลังจากที่เราเรียนปุ๊บครบหกสิบวันพอหกสิบวันปุ๊บเราก็มีการที่มา บดเป็นสมุนไพรแล้วก็อัดแคปซูลนะคะแล้วก็ส่งให้พี่สาว ไปทานเดือนแรกอาจจะไม่ให้เห็นผลก็ยังมีต้องไปโรงพยาบาลบ้าง จนเข้าประมาณเดือนที่สามประมาณเดือนที่สามซึ่งอาการที่เคยเข้าโรงพยาบาลเริ่มเริ่มเริ่มห่างขึ้นห่างขึ้นจนประมาณหกเดือนปรากฏว่าไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลอีกเลยเมื่อปีหก หกหนึ่ง จากร้านตั้งสีทองเจริญก็กลายมาเป็นบริษัทตั้งสีทองเจริญคือตอนนี้ของเรามีผลิตภัณฑ์อยู่ทั้งหมดสามผลิตภัณฑ์นะคะก็คือเห็ดถั่งเช่าถั่งเช่าสีทองถั่งเช่านะคะแล้วก็พวกเครื่องสำอางก็คือพวกสบู่ลิปสติกพวกโลชั่นนะคะซึ่งโลชั่นโลชั่นก็จะแตกจุดไปนิดนึงก็คือทำจากธนาคารนะคะสบู่ก็ทำจากพวกวัตถุดิบธรรมชาติก็คือพวกเห็ด นะคะแล้วก็ลิปสติกก็เป็นลิปสติกออร์แกนิกที่ใช้สำหรับเด็ก จนถึงผู้ใหญ่ได้เลยนะคะผลิตภัณฑ์หลักๆของเราก็มีทั้งหมดเท่านี้แต่สินค้าที่ขายดีที่สุดแล้วก็ทำให้ เจริญเติบโตก็คือตัวถั่งเช่านะคะซึ่งตัวนี้จะค่อนข้างที่บอกว่ายอดขาย เติบโตขึ้นเรื่อยๆ กำลังการผลิตเนี่ยเราจะผลิตล็อตหนึ่งเนี่ยประมาณ สองถึงสามพันกล่อง นะคะซึ่งใน สองถึงสามพัน กล่องเนี่ย เราจะใช้เวลาระยะเวลาขายอยู่ประมาณสามเดือนนะคะสินค้าของเราเนี่ย shelf life เนี่ยจะอยู่ที่สองปีนะคะแต่ shelf life ของเราสินค้าของเราไม่เคยขายเกินหกเดือนอายุสินค้าเราไม่เคยเกินหกเดือนจะต้องมีการผลิตใหม่แล้ว แล้วสินค้าของเราถามว่าทำไมผลิตเท่านี้เพราะอะไรเพราะเราต้องการให้สินค้าของเราเนี่ยวัตถุดิบเองเออต่างๆนานาเนี่ยให้มันสดใหม่ตลอดเวลาไม่ใช่ไปค้างอยู่ในผลิตออกมาแล้วเป็นหมื่นๆกล่องแล้วมาค้างอยู่ในสต็อกซึ่งเราไม่มีนโยบายตรงนั้นนโยบายของเราคือต้องสดใหม่ตลอดเวลานะคะซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นข้อดีทำให้แบบเหมือนว่าผู้บริโภคเนี่ยไปทานแล้วเนี่ยเหมือนกับได้ทานของที่ที่ที่ดีนะคะเพราะว่าเป็นวัตถุดิบที่ใหม่ตลอดนะคะซึ่ง ตอนนี้ถามว่าขายนะคะหลักๆเลยเนี่ยเราขายก็คือ หน้าร้านนะคะขายออนไลน์ก็คือเปิดเพจนะคะแล้วก็ ไปออกบูธ ต่างๆนะคะแล้วก็ เป็นลักษณะของตัวแทนนะคะซึ่งในการออกบูธเนี่ยบ้านเราในในเมืองไทยก็จะเป็น หน่วยงานพวก สำนักงานพาณิชย์อะไรต่างๆหรืออุตสาหกรรมหรืออะไรต่างๆพวกนี้นะคะก็สนับสนุนให้เราไปออกบูธฟรียอดขายที่ออกบูธห้าวันสูงสุดเนี่ยประมาณ เจ็ดหมื่น นะคะ เจ็ดหมื่น ส่วนรายได้รวมรายได้รวมต่อเดือนเนี่ยปัจจุบัน น่าจะอยู่ประมาณที่ สามแสน กว่าบาทนะคะต่อเดือนถ้าลูกค้าสนใจนะคะเข้าไปดูรายละเอียดที่เพจถั่งเช่าไทยบริษัทตั้งสีทองเจริญจำกัดค่ะนะคะหรือไปที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก หก หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้า แปด นะคะซึ่งเบอร์นี้สามารถแอดเป็นไลน์ได้นะคะ อันนี้ถ้าเกิดทาง dtac นะคะจะให้การสนับสนุนผู้ประกอบการนะคะทางบริษัทตั้งสีทองเจริญก็ยินดีที่จะต้องบอกเลยต้องให้ทางทาง dtac เนี่ยช่วยนะคะสนับสนุนผู้ประกอบการเพื่อให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มเพิ่มรายได้ขึ้นนะคะ